ติดอะไรอะ ฝั่งทางคันสีเขียวขึ้นมาเลย
เชือกไว้ประคอง
เกาะเชือกไว้ดึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เชือกเส้นใหญ่ๆมีป่ะ
เวลาไปข้างบนแล้วมัน
มันกลัวมันแกว่งเนาะ
สวิงแกว่งใช่
สองฝั่งเนาะ
ค่ะ
ฝั่งละเส้น
เหมือนตอนที่ยกเสาอะค่ะ
เย้เจ๊ครับ เซเว่นเวฟ เซเว่นเวฟ
เอ๊ะแม่แม่
อาสตางให้ตัวยาก็มีสีที่ปักกระโจน แน่ สีน้อยอยู่กระโจน
ยกนะครับ อันนี้ครับใช้เคนสองตัวครับ
สั่งให้ตัวยาไปที่โจชิ
เคนสองตัวครับ อยู่คนละฝั่งครับ ยกชุดโครงหลังคา เซตแรกครับ
ตัดใจละเฮ้ยเดี๋ยวเด็กเอาบันใบบุญไง
เพื่อที่จะไปวางบนหัวเสาของตัวไวแฟงครับ
แม่เราก็เชิญจ้อย ผมว่าตายนอนลงไปไงเนาะ
ครับ ก็กำลังขึ้นไปครับ
ฮะ
มันจ่อยอ่ะ
ต้องฟังต้อง สมดุลครับซ้ายขวา
อ่าคือจะสตาร์โรงเงินแล้วออดตายเลยไปไงนี่เจอเขา มันเจอชิมเสียไปก็มันจะแบบ จนบางหมดรัวเธอข้าวเธอชิมเอง ที่เดิมคือเจ้าจานกับมันเลียงใบมันตะนำเด้งเด้งออก เงาะเด้งจำแมวเธอ
นี้ฝั่งทาง
ตอนแมวเธอจอยบันเนี่ยเธอเฮ้ยว่าอะไร
ขวาจะขึ้น อ่าสีฟ้าจะขึ้นเยอะกว่าอยู่ครับแต่ว่าก็ไล่ๆกันขึ้นไปครับ
อะไรจำแมวอัพเนี่ยเดียว
อ่านี่ครับ
โอ้ไม่ระบาดเลย ไอ้เจ้ยคุณ
พูดเมื่อวัน เอ๊ะเลยเอาแต่ช่วยรวดมุดเลยบอก
แล้วทีนี้เดี๋ยวก็ต้องเตรียมไอ้ตัว
ไหน ตัวไหนมั่ง
นั่งร้านครับตามขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บงานเชื่อมกันครับ
ไหน
ขึ้นไปวางแล้วก็ต้อง นั่งร้านขึ้นไปแล้วก็
อยู่ในคุก
เชื่อมต้น เพจด้านบนครับ
อ๋อ เราก็บอก
อ่าเซตแรกครับ
ในคุกวันนี้ก็จะเอา
ตอนนี้ขึ้นไปแล้ว อีกเซตก็กำลังเก็บสีอยู่ครับ เซตที่สองวันนี้ก็ เอาขึ้นเซตแรกก่อน โครงหลังคาของโรง ปรับปรุง
โต๊ะกำลังสั้นอีกเงี้ย
เมล็ดพันธุ์ข้าวครับ ขึ้นไปวางกันนะข้างบน อืมตอนนี้ อีกฝั่งหนึ่งถึงแล้วครับ ฝั่งโน้นถึงแล้ว แล้วฝั่งทางสีฟ้าครับยังไม่ถึง
อ่าเลิกเลย ช่วยลึกแรกกดโตลงยกปอดปัด แรงกดโตลง
อืมครับสองฝั่ง แล้วก็โยกครับโยกเพื่อที่จะเอาตัว อ่า ตรงจุดยึดครับไปให้ตรง ตรงตรงอ่าตัวเพจครับ อ่า ฝั่ง โอเคครับโยกออกไปทางทิศตะวันตกแล้วครับ แล้วต้องวางบนหลังเพจพอดี ฝั่งทางทิศตะวันออกวางบนหัวเสาไปแล้วครับ เรือฝั่งทางทิศตะวันตกครับ ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆลงครับอ่า จุดนี้ครับ กำลังค่อยๆวางครับ ลงมาสัมผัสที่ อ่า เพจข้างบนของไวแฟงครับ อ๋อฝั่งนั้นจะติดไอ้ตัว สายไฟหรือเปล่าครับ สายเชื่อมสายเชื่อมของเส้นสี สายเชื่อมน่าจะติดครับตรงนั้น มันดูดลงไปมันอาจจะวางไม่ได้สายอาจจะขาด มันจะมีสายเชื่อมเกาะขึ้นไปด้วยครับเพื่อที่จะเชื่อม อืม อืม เริ่มที่จะวาง วางบน เพจนะครับอ่าอ่าต้องมาแตะแล้วครับ อ่าลงมาแตะแล้ว แต่ว่าต้องต้อง สมดุลก่อนว่า อยู่กลาง center plate ดีหรือเปล่าครับ จุดเชื่อม อาจจะดึงดึงมาทิศทางทิศตะวันตกหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ทางอ่า ทางผู้ ทีมก่อสร้างครับ ไป เช็คระดับด้านบน ร่วมครับ ไม่งั้นอาจจะอ่า ไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับเพราะว่า มองจากมุม ข้างล่างก็ไม่ชัดเจนเท่า ต้องเอานั่งร้านขึ้นมาครับ โอเคครับผม